สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วค่ะ วันนี้พี่กันมีนัดนะคะ มาไลฟ์ให้ความรู้เรื่องของตกขาวปกติ แล้วก็ตกขาวผิดปกติค่ะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ นั้นโดยในคุณแม่ที่เป็นผู้หญิงหลังคลอดนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ค่ะ ต้องเข้ามาฟังเลยนะคะ ปัญหาตกขาวหลังคลอดนะคะ เป็นปัญหาที่พบบ่อยในในคุณผู้หญิงเนาะ แล้ววันนี้คือจริงๆแล้วลูกเพจพี่กันส่วนใหญ่ก็เป็นคุณแม่เนาะ แม่หลังคลอด แม่ตั้งครรภ์ค่ะ เราก็มีตกขาว อาจจะมีตกขาวได้ทั้งเป็นปกติ แล้วก็ผิดปกตินะคะ ในคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยบางทีตกขาวก็เพิ่มมากขึ้น แล้วตกขาวแบบไหนนะคะ ที่ผิดปกตินะคะ วันนี้พี่กันก็มีมาบอก แล้วถ้าไม่รักษาจะเป็นอะไรไหมนะคะ ใครมีปัญหาตกขาวหลังคลอดไหมคะ มีคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่ในนี้บ้างไหมนะคะ เออ จริงๆแล้วคุณแม่รู้ไหมคะว่าตกขาวเนี่ยในผู้หญิงค่ะ เป็นได้เป็นปกติ ไม่ได้ว่าผิดปกติ บางคนมีมาก บางคนมีน้อยนะคะ ปริมาณตกขาวนะคะ ที่บอกว่ามากเนี่ยมากแค่ไหน แล้วแบบมีขนาดไหนถึงปกติ ลักษณะแบบไหนที่ผิดปกติอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ตกขาวคืออะไรก่อนเลยเนาะ ตกขาวคือสารคัดหลั่งนะคะ ที่ออกจากช่องคลอด ที่เราเรียกตกขาวเพราะว่าตกขาวส่วนใหญ่ที่เป็นปกติเนี่ยเป็นตกขาวที่เป็นสีขาว อ่า แต่ถ้าตกขาวหรือว่าสารคัดหลั่งที่ออกจากทางช่องคลอดแล้วเป็นสีอื่นนะคะ ก็คือตกขาว เดี๋ยววันนี้เราจะบอกว่าตกขาวที่ปกติอะค่ะ ที่ไม่ใช่สีขาวอ่ะ เกิดจากอะไร แล้วก็สีไหนที่ผิดปกติเนาะ แล้วตกขาวมีปริมาณประมาณขนาดไหน วันนี้พี่กันเตรียมสลิงมาให้ดูด้วยนะคะ โดยปกติแล้วผู้หญิงเรามีตกขาวเนี่ย ได้เกือบทุกวันนะคะ ปริมาณเนี่ยบางคนก็ประมาณสักอ่ะเนี่ย หนึ่งซีซีนะคะ บางคนก็นี่ค่ะ สี่ซีซีเนี่ยขนาดนี้เลยนะคะ เนี่ยเห็นจากกระบอกสลิงพี่ว่าจะชัดเจนนะ เนาะ อ่า ถ้ามีปริมาณเนี้ยก็เกิดเป็นได้ เออ อันนี้คือลักษณะแบบตกขาวที่แบบ เป็นได้ในผู้หญิงเรา ในคุณแม่ตั้งครรภ์มีในนี้ไหมคะ แม่ตั้งครรภ์เนี่ยก็เป็นช่วงที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ ก็จะสังเกตว่าคนที่ไม่เคยมีตกขาวเนี่ยเหมือนก็มีตกขาวมากขึ้น คุณแม่ก็อาจจะตกใจเล็กน้อยนะคะ หรือว่ากังวลใจนะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นตกขาวปกติ ก็ไม่เป็นไรในคุณแม่ตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ก็มีได้นะคะ แต่ว่า แต่ว่าอย่างไรก็ตามตกขาวนะคะ ก็มีที่เป็นผิดปกติและอาจบ่งบอกถึงภาวะสุขภาพของคุณแม่ คุณแม่อาจจะมีติดเชื้อที่ช่องคลอด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียนะคะ และยังเป็นสัญญาณบอกโรคร้ายกับเราด้วย อันนี้ก็คือสำคัญมากที่คุณแม่จะต้องรู้ว่าเรากำลังมีตกขาวผิดปกติหรือเปล่า พี่กันเลยอยากเอามาฝากคุณแม่นะคะ บางคนแบบหลังคลอดก็ไม่ได้ตรวจ เออ ไม่เคยตรวจภายใน คลอดลูกแล้วก็ไม่เคยตรวจภายในอีกเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วควรจะตรวจเป็นประจำทุกปีนะคะ ก็เลยอยากให้คุณแม่รู้กันนะคะ มาพูดถึงตกขาวที่เป็นปกติกันอีกหนึ่งครั้ง ลักษณะตกตกขาวที่เป็นปกติคือเป็นลักษณะสีใสหรือสีขาวนะคะ หากบางคนเป็นสีเหลืองจางๆก็อาจจะมีได้เหลืองจางๆนะคะไม่ใช่เหลืองแป๊ดนะคะเหลืองจางๆเป็นได้นะคะออกแบบครีมๆอย่างเงี้ยเป็นได้แต่ต้องไม่มีอาการแสบคันนะคะบริเวณช่องคลอดนะคะ ส่วนใหญ่ตกขาวเนี่ยอาจจะออกทุกวันหรือจะมีมากขึ้นช่วงก่อนมีประจำเดือนหลังมีประจำเดือนนะคะบางก็ดูว่าเราเนี่ยมักจะมีช่วงไหนก็สังเกต สังเกตตัวเองไว้นะคะ สาเหตุตกขาวที่ผิดปกติก็มีหลายอย่างด้วยกันเมื่อกี้ที่พี่กัลบอกแล้วนะคะก็อาจจะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราติดโรคทางเพศสัมพันธ์นะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นโรคร้ายเลยไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเนื้องอกหรือว่าเกิดปัญหาเรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์กับโรคหนองในนะคะ อันนี้คือเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าตกขาวปกติเป็นแบบไหนทีนี้เราจะมาถึงช่วงของตกขาวผิดปกติเป็นแบบไหนนะคะ ตกขาวผิดปกติเป็นตกขาวที่ไม่ใช่สีขาวเป็นตกขาวที่ ถ้าเป็นสีขาวแต่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวนะคะเป็นสีเขียวสีเทาสีเหลืองเข้มหรือตกขาวสีน้ำตาลสีแดงสีดำนะคะ ที่บ่งบอกว่ามีเลือดปนแบบนี้คือตกขาวที่ผิดปกติและมักจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นมีไข้ปวดท้องแสบร้อนบริเวณช่องคลอดคันเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์อันนี้นะคะก็คือตกขาวที่ผิดปกตินะคะ ทีนี้แต่ละสีของตกขาวที่ปกติแต่ละสีเนี่ยมันบ่งบอกอะไรได้บ้างวันนี้พี่กัลก็เอามาฝากด้วยกันนะคะ สีเขียวนะคะถ้าเรามีตกขาวสีเขียวหมายถึงตกขาวที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือตกขาวที่เกิดจากการติดเชื้อของโรคทางเพศสัมพันธ์นะคะเช่นหนองในบางครั้งก็สัมพันธ์กับการรับประทานอาหารของเราเช่นหน่อไม้ดองเป็นต้นนะคะในหลายคนกินหน่อไม้ดองเนี่ยก็จะมีเรื่องของตกขาวผิดปกตินะคะถ้ามีสีเขียวแบบนี้ก็ต้องไปตรวจไปพบแพทย์ก็คือเราสันนิษฐานได้ว่าเกิดจากเชื้ออะไรแต่ว่าแพทย์จะเป็นคนวินิจฉัยแล้วก็ฟันธง พร้อมกับให้ยารักษาเรานะคะ ถ้าตกขาวเป็นสีขาวขุ่นขุ่นขุ่นนะคะแล้วก็ร่วมกับมีอาการคันหรือแสบช่องคลอดร่วมด้วยหรือว่าแสบร้อนขณะมีเพศสัมพันธ์อันนี้เป็นลักษณะของตกขาวที่อาจเกิดจากการติดเชื้อราซึ่งพบได้บ่อยมากในเพศหญิง อ่าเดี๋ยวต้องมาดูที่การป้องกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะตกขาวสีเทาตกขาวสีเทาก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งแบคทีเรียก็มีหลายตัวนะแพทย์จะต้องทำการตรวจถึงจะรู้ว่าเราติดเชื้อแบคทีเรียชนิดไหนการรักษาก็ต้องให้ยาให้ตรงกับเชื้อนั้นอ่าไม่ใช่ว่าคือเอ้ยจะติดเชื้อแบคทีเรียไปซื้อยามาใช้เองอย่างเงี้ยไม่ใช่คือตัวแบคทีเรียมีหลายตัวต้องใช้ยาให้ตรงมันก็อาจจะไม่หายนะคะ ต่อไปเป็นตกขาวสีน้ำตาลสีแดงสีดำนะคะ ตกขาวที่มีเลือดปนแบบนี้น่ากังวลมากเออนะคะใครมีตกขาวหรือมี เออเออสิ่งคัดหลั่งออกจากช่องคลอดแล้วมีเลือดปนนะคะอันเนี้ยอาจจะเกิดจากการติดเชื้อในมดลูกหรืออักเสบในมดลูกนะคะร่วมกับหรือโรคร้ายแรงเลยคือเนื้องอกหรือว่ามะเร็งนะคะอันนี้คือสิ่งที่กังวลถ้าคุณแม่มีแม่ไม่ต้องกลัวนะคะแม่ไปหาคุณหมอนะคะการตรวจรักษาแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะช่วยแม่ได้นะคะ ตกขาวไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเทาสีน้ำตาลนะคะทุกตัวเนี่ยถ้ามีหรือตกขาวสีขาวขุ่นแล้วมีคันมีแสบนะคะมีเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยอันนี้ก็คือควรไปพบแพทย์ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะสีไหนก็ตาม ทีนี้ถ้าเป็นตกขาวแล้วไม่รักษาได้ไหมพี่กันคือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าคันเอ่อทนได้หรือว่ารู้สึกไม่ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะบอกว่าเวลาที่เราไม่ได้รักษาตกขาวนะคะปล่อยให้เป็นเรื้อรังหรือเป็นอยู่นั่นแหละอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของอุ้งเชิงกรานอักเสบหรือว่ามดลูกอักเสบได้เกิดหนองในได้นะคะและในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ จะยิ่งทำให้มีปัญหาแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์เช่นทารกน้ำหนักน้อยหรือเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดสำคัญมากถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วมีตกขาวที่ผิดปกติพี่กันแนะนำว่าให้บอกคุณหมอที่ฝากครรภ์หรือว่า ถ้าไม่ถึงช่วงฝากครรภ์ควรไปพบแพทย์นะคะให้คุณหมอตรวจแล้วต้องได้รับการรักษาไม่งั้นเดี๋ยวคุณแม่เกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมานะคะ อ่าแต่ทีนี้นะคะทีนี้เราถ้าเราไม่อยากเป็นตกขาวเนาะ ที่ผิดปกติปกติแล้วเรามีตกขาวได้สีใสสีขาวไม่คันไม่แสบแต่ว่า ถ้าเราจะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอาการผิดปกติคืออาการคันอาการแสบหรือว่าตกขาวสีต่างๆตามที่พี่แกนกล่าวไปจะต้องทำยังไงวันนี้ก็มีมาฝากนะคะ ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วช่องคลอดของเราจะมีเชื้อแบคทีเรียเจ้าถิ่นหรือว่าเชื้อประเชื้อประจำถิ่นอยู่นะคะที่คอยทำหน้าที่ปกป้องช่องคลอดของเราไม่ให้เกิดการติดเชื้อไม่ให้เกิดการติดเชื้อแต่เมื่อใดก็ตามนะคะที่ร่างกายเราบางทีเจ็บป่วยอ่อนแอพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะหรือได้รับเชื้อโรคมาก็เลยทำให้ ตัวเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ทำงานได้ไม่ดีก็เลยเกิดปัญหาเรื่องของตกขาวผิดปกติได้นะคะวิธีการป้องกันหรือลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการตกขาวผิดปกตินะคะที่พี่กันนำมาฝากเนี่ย มีดังต่อไปนี้ค่ะข้อแรกเลยนะคะข้อแรกเนี่ยแน่นอนเราจะต้องทำร่างกายให้แข็งแรงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะงดการดื่มสุราหรือว่าสูบบุหรี่อันนี้ก็สำคัญนะคะ ข้อที่สองค่ะปรับพฤติกรรมของเราและพฤติกรรมอะไรบ้างที่เราต้องปรับนะคะพฤติกรรมที่เราต้องปรับแน่นอนค่ะหลีกเลี่ยงการอับชื้นนะคะบริเวณน้องสาวของเรานะคะหลีกเลี่ยงยังไงบ้างอ่ะ ไม่ใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นเกินไป บางทีแบบเอ่อใส่กางเกงยีนแบบฟิตเนาะพอดีตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอึดอัดนะคะใครที่มีปัญหาอยู่เนี่ยลองเปลี่ยนเลยนะคะ ลองเปลี่ยนกางเกงนะคะ หรือกางเกงชั้นในกางเกงสเตย์ที่มันรัดๆอย่างเงี้ยค่ะ ลองเปลี่ยนช่วงที่จะได้ช่วยลดการเกิดปัญหาเรื่องของอับชื้นอึดอัดน้องสาวนะคะอ่ะเข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยจำเป็นต้องล้างและซับให้แห้งทุกครั้งนะคะ เวลาล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ เวลาห้องน้ำเนี่ยล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ซับให้แห้งนะคะเนี่ยจะช่วยไม่ให้อับชื้นได้นะคะ ปรับพฤติกรรมอะไรอีกก็คือดูระวังเรื่องของการเป็นหวัด เพราะเมื่อไหร่ที่เราเป็นหวัดแล้วถ้าเกิดกินยาฆ่าเชื้อบาง ฆ่าเชื้อเนี่ยบางทีกินยาฆ่าเชื้อมากๆเนี่ยจะทำให้แบคทีเรียประจำถิ่นเนี่ยถูกทำลายไปแม่ก็อาจจะมีตกขาวผิดปกติได้นะคะ งดนะคะปรับพฤติกรรมคืองดฉีดน้ำสวนล้างช่องคลอดของเราใครทำอยู่เนี่ยบอกเลยว่าเลิกนะคะ มันจะทำให้สิ่งแวดล้อมในช่องคลอดเนี่ยเปลี่ยนค่า พี เอช เปลี่ยนนะคะแล้วก็ คุณแม่ห้ามทำเด็ดขาดจะจะทำให้เชื้อแบคทีเรียประจำถิ่นเนี่ยอาจจะทำให้เชื้อแบคทีเรียประจำถิ่นเนี่ยตายได้ แต่หากว่านะคะพฤติกรรมเรื่องของการกินหากว่าคุณแม่มาถึงพฤติกรรมเรื่องของการกินปรับยังไงหากคุณแม่นะคะ มีตกขาวอยู่ มากกว่าปกติแต่ไม่แสบไม่คันให้คุณแม่ลองไปดูสิคะว่าอาหารที่คุณแม่กินนะคะ อาหารที่คุณแม่กินเช่นอาหารเสริมสมุนไพรหรือว่าพวกยาฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้มีตกขาวมากขึ้นพอมีตกขาวมากขึ้นตรงนี้ปุ๊บ มันมันจะอับชื้นและแฉะนะคะก็เลยทำให้เกิดปัญหาเชื้อราตามมาอันนี้เราเลยต้องปรับงดการกินอาหารเสริมที่พวกเป็นพวกฮอร์โมน ก่อนนะคะที่ไปกระตุ้นให้เกิดตกขาวมากขึ้นอ่า ต่อไปเป็นเรื่องของการทำสะอาดนะคะวันนี้ก็มาบอกวิธีการทำสะอาดนะคะสำคัญมากนะคะ เมื่อกี้พี่กันบอกแล้วเวลาเข้าห้องน้ำต้องล้างทำสะอาดทุกครั้งซับให้แห้งนะคะเวลาอาบน้ำนะคะเราสามารถ เอ่อเวลาซับนะก่อนเวลาซับให้ซับจากด้านหน้านะคะไป ด้านหลังอย่าซับย้อนขึ้นมาเพราะว่าตรงด้านหลังของเราก็คือเอ่อรูทวารหนักรูรูที่เราไว้อึใช่ไหมคะถ้าเรา เราทำย้อนขึ้นมาตรงบริเวณช่องคลอดเนี่ยอาจจะทำให้ติดเชื้อได้เราต้องซับจากข้างบนลงไปนะคะลงไปข้างล่างไม่และไม่ใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะเวลาของใครของมันนะคะเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ใช้นะคะ อ่าวิธีการล้างแบบวิธีการล้างทำสะอาดที่สองคือให้ล้างเฉพาะภายนอกเท่านั้นนะคะ อย่างที่พี่กันบอกว่าเราไม่ส่วนล้างเข้าไปข้างในงดพฤติกรรมนี้เด็ดขาดเนาะ และล้างจากด้านหน้าไปด้านหลังเนาะเมื่อกี้บอกแล้วเนาะ ข้อที่สามค่ะเวลาอาบน้ำนะคะเราสามารถฟอกสบู่อ่อนๆได้เน้นว่าเป็นสบู่อ่อนๆนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์เลยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะของผู้หญิงโดยเฉพาะเนี่ย ให้ใช้ภายนอกเท่านั้นนะคะอย่างของตัว white papel นะคะเป็น ผลิตภัณฑ์สะอาดจุดซ่อนเร้นที่เหมาะสำหรับผิวบอบบางนะคะแพ้ง่ายนะคะ ทำให้เรารู้สึกสะอาดแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะคะตัวนี้จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆรู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกสดชื่นนะคะ ตัวนี้นะคะลองใช้กันดูเนาะ ข้อที่สี่นะคะ เมื่อเป็นประจำเดือนเราควรเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ วันแรกๆพี่กันไม่ค่อยกังวลที่มีประจำเดือนเยอะเราก็เปลี่ยนกันอยู่แล้ว แต่วันเอ่อเกือบเกือบหมด วันเกือบหมดเนี่ยบางทีเราใส่ค้างทั้งวันแผ่นเดียวไม่ได้ต้องเปลี่ยนทุกสี่ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่แผ่นเดิมเนี่ยมันจะอับชื้นให้เราเปลี่ยนนะคะ ข้อที่ห้าค่ะเอ่อหากไม่จำเป็นนะคะ ไม่แนะนำให้โกนขนหรือว่าแว็กขนบริเวณน้องสาวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วขนบริเวณน้องสาวเนี่ย มีความสำคัญนะ เพราะว่าจะช่วยป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าไปง่ายๆเนาะ แต่ว่ากรณีที่บางคน เอ่อมีแล้วมีปัญหาเรื่องของการอับชื้นนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการตัดให้สั้นได้ หกค่ะ แน่นอนคำแนะนำสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ ถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วเนาะ ถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วควรตรวจ มะเร็งปากมดลูกหรือตรวจภายในเนี่ยอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ส่วนคนที่อายุ สามสิบห้า ขึ้นไปแม้ไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกเช่นกันนะคะ จริงๆแล้วตัวเลข สามสิบห้า เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยบางตำราให้ถึง ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ที่ไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ต้องควรตรวจมะเร็งปากมดลูก อ่า อันนี้นะคะ แต่ว่าเกณฑ์รัฐบาลยังใช้เป็น สามสิบห้า อยู่นะคะโอเคนะคะ วันนี้นะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ก็มากดไลค์กดแชร์ให้พี่กันนะคะ วันนี้พี่กันก็ ไปก่อนนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจค่ะ สวัสดีค่ะ